สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ ตัดเกรดแข้งของ Leicester City ปะทะมิลวอลโดยอเดโมราสลูกแมนเบิกสกอร์แรกของตัวเองในสีเสื้อของจิ้งจอกสยามได้แล้ว ในขณะที่เคเรซี่ฮินาโซครับได้แสดงคุณภาพของเขาได้ออกมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อบอกว่าฟอร์มของเขานั้นคู่ควรกับการลงเล่นใน Premier League มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ตอนนี้ ประตูแรกของลุคแมนแล้วก็ลูกยิงของเฮียนาโซนะครับอันน่าทึ่งสามารถส่งทัพจิ้งจอกสยามนะครับสู่รอบ สี่ ของคาราบาวครับได้สำเร็จด้วยชัยชนะเหนือมิลวอลเกมนี้ถือเป็นการออกสตาร์ทครั้งแรกของลุคแมนครับหลังจากที่ย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวจาก อาร์ บี เลซิก และสามารถโชว์สัญชาตญาณและความเป็นเพชฌฆาตหน้าปากประตูคู่แข่งด้วยการยิงประตูให้กับทัพจิ้งจอกสยามในช่วงต้นครึ่งหลัง ซึ่งเป็นประตูแรกของเขากับสโมสรใหม่ในถิ่นคิงเวิร์สสเตเดียมแล้วก็อีเฮนาโซเองนะครับก็สามารถจัดการยิงปิดกล่องจากจังหวะโต้กลับเร็ว โดยเฮนาโซเนี่ยได้บอลก่อนแล้วก็ลากเข้าไปซัดด้วยเท้าซ้ายส่งบอลซุกก้นตะข่ายให้กับทัพจิ้งจอกสยามได้ไปก่อนนะครับที่จะจบเกมกว่าจะเข้ารอบต่อไปได้นะครับนี่ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยสำหรับเลสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่มิลวอลเนี่ยสามารถสร้างโอกาสในการจบสกอร์ได้ดีกว่าในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับแม้จะครองบอลได้สำเร็จแต่ก็หาจังหวะเจาะยากแต่เมื่อเกมดำเนินไปนะครับผู้เล่นของมิลวอลนะครับก็เริ่มที่จะหมดแรงที่จะไล่ตามผู้เล่นจิ้งจอกสยามพวกเขาใช้โอกาสนี้นะครับในการรอคอยความผิดพลาดของมิลวอลต่อมาในครึ่งหลังครับลูกทีมของเบรนเจอร์นะครับเล่นได้ดีขึ้นและสามารถทำประตูได้สามารถเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับในรายการนี้ได้สำเร็จโดยจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันในรอบต่อไป และนี่คือคะแนนของนักเตะจิ้งจอกสยามนะครับในเกมนี้เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูเดนนี่วอร์ดนี่คือเกมแรกของผู้รักษาประตูชาวเวลนะครับตั้งแต่ซัมเมอร์แม้ร้างสนามไปนานมากพอสมควรแต่ในเกมนี้เขาไม่มีอาการเก้อเขินหรือตื่นสนามใดๆให้เห็นได้เลยนะครับเขายังคงกระฉับกระเฉงและก็ดูมีความมั่นใจเหมือนเดิมสามารถเซฟจังหวะสำคัญได้หนึ่งครั้งในครึ่งแรกอีกทั้งยังมีความนิ่งและความเยือกเย็นในการเปิดประตูขึ้นด้านหน้าจากปากประตูของตัวเองจึงรับไปเจ็ดคะแนน ต่อมาครับดานิเอล อามาตี เลสเตอร์สามารถคาดหวังที่จะได้เห็นฟอร์มที่ดีของอามาตีได้อีกครั้งหนึ่งและเขาเองนะครับก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังเมื่อแสดงออกมาความแข็งแกร่งสุดๆในทุกๆจังหวะที่เขาตัดสินใจในสนามได้ดีเขาสามารถป้องกันลูกทั้งจากบนดินและก็กลางอากาศหรือเล่นด้วยการผ่านบอลแบบธรรมดาเข้าสู่แดนกลางได้ไปหกคะแนน ซักลาซุนซู ในเกมนี้เขากลับมาลงเล่นเคียงข้างกับรุ่นพี่ใหญ่ของเขาอย่างจอห์นนี่แวนอีกครั้งหนึ่งและก็เกมนี้นะครับเขาสามารถทำได้ดีขึ้นมากสามารถเอาชนะการดวลลูกบอลได้หลายครั้งแล้วก็ไม่ลนลานเหมือนตลอดหลายเกมที่ผ่านมาตั้งแต่โรเจอร์นะครับบอกเขาว่าให้เล่นแบบเบสิกไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเหมือนอย่างที่เคยเป็นผ่านมาและเขาก็สามารถทำแบบนั้นได้ในเกมนี้ได้หกคะแนนครับ ต่อไปครับจอห์นนี่แวน สามารถจ่ายบอลได้ดีมีความแข็งแกร่งในเกมรับอย่างชัดเจน และก็นี่คือครั้งแรกของอีแวนนะครับที่ได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีสำหรับซีซั่นนี้ และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นตัวเลือกให้กับโรเจอร์อีกครั้งในเกมของ Premier League ในสุดสัปดาห์นี้ที่ต้องเจอกับเบอร์ลี่ได้ไป หก คะแนน ต่อไปครับลุคโทมัสซึ่งเกมนี้เขาสามารถทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถเล่นรวมกับริคาโรเปเรราจึงได้ไป หก คะแนน วิเฟตเอ็นดี เสียบอลในแบบง่ายๆนะครับใน สองถึงสาม ครั้งในช่วงต้นเกม ซึ่งเป็นภาพที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นมากนัก หลังจากที่เขานะครับสามารถเล่นได้ดีขึ้นและกลับมาอยู่ในเกมปกติของตัวเองได้ ที่เด่นของเขาในเกมนี้คือการวางบอลยาว โดยเฉพาะการหาจังหวะที่ขึ้นบอลยาวให้กับอีเฮเนโซทำประตูที่สองเพื่อปิดกล่องในเกมนี้รับไป หก คะแนน ยูริเตอร์มอง เป็นมิดฟิลด์ที่สามารถทำงานได้ค่อนข้างยุ่งยากสำหรับเกมนี้ เขาจะปรากฏทุกที่ทั่วๆสนามในการ pressing ของเขาและสามารถจ่ายบอลจังหวะสำคัญได้หลายครั้ง แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เขาสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งแรกดังนั้นเนี่ยเอาไป หก คะแนน แข้งต่อไปครับเคียเนส นิวลีฮอน เขาสามารถลงเล่นในมิดฟิลด์เคียงข้างนักเตะซีเนียร์ที่มีประสบการณ์อย่างบิวเฟตเอดิดีและก็ยูริเตลมองทำให้เขานะครับอาจจะได้บอลน้อยเป็นหน่อยในเกมนี้ แต่ทุกครั้งที่เขาได้บอลนะครับเขาก็สามารถพาบอลขึ้นแดนหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม รับไป หก คะแนน มาร์คอันเบรตัน มีความพยายามเป็นเลิศนะครับ แต่อาจจะไม่มากพอสำหรับในแง่ของความสามารถในการสร้างสรรค์เป็นภัยคุกคามต่อคู่แข่งในสนามได้ บางทีอาจจะเป็นเขาที่ไม่รับการสนับสนุนมากพอจากเพื่อนร่วมทีมที่ปกตินะครับวิ่งอ้อมไปสร้างพื้นที่รับไป ห้า คะแนน เคลซี่เฮียนาโซ ในครึ่งแรกนะครับเขายังไม่ค่อยได้บอลในพื้นที่เกมรุก แต่เมื่อเขาถอยลึกแล้วก็ไปได้บอลนะครับ ความแข็งแกร่งและความนิ่งของเขานั้นเนี่ยยังคงสุดยอดเหมือนเดิมนะครับ เขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับลุคแมนสำหรับประตูที่เขาทำได้ด้วยการบังคับให้กับผู้รักษาประตู เข้าไปเซฟฟอร์มของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ เป็นการส่งสัญญาณให้กับผู้จัดการทีมอย่างเบรนเจอร์นะครับว่าควรให้เขาลงสนามบ่อยขึ้น โดยเฉพาะในเกม Premier League นั้นนะครับที่เขาลงเล่นไปเพียง แปดสิบสาม นาทีเท่านั้นสำหรับซีซั่นนี้หลังผ่านไป ห้า นัด สำหรับข่าวต่อมา ลุคแมนประเดิมประตูแรกผ่านเลสเตอร์ซิตี้บุกชนะมิลวอล สองศูนย์ เลสเตอร์ลงสนามในคาราบาวครับที่ผ่านมานะครับ ซึ่งสำคัญสุดในเกมนี้คือได้จอห์นนี่แวนนะครับฟิตทันลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง โดยในเกมนี้นะครับเบรนโรเจอร์เนี่ยมีการจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูให้โอกาสเดนนี่วอร์ดเหมือนเดิมนะครับในการเฝ้าเสา แบ็คขวาครับใช้ดานิเอลมาตีเซนเตอร์แบ็กใช้จอห์นนี่แวนจับคู่กับซักลาซุนซู ส่วนแบ็กซ้ายครับลุคโทมัส ส่วนตรงกลางครับให้กับวิเฟตเอนิดีเคนเนนเดบลิฮอน แล้วก็ยูริเตอร์มอง ส่วนสามเกมรุกใช้อเดโมราลุกแมนครับเคลซี่เอเนโซและมาร์คอันเบรตัน สำหรับเกมนี้นะครับทุกอย่างนะครับดูดี perfect ไปหมดนะฮะแต่ก็จะมีบางส่วนที่ต้องปรับปรุงกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบอลนะครับแล้วก็จังหวะในการเสียลูกง่ายๆนะฮะอันนี้ก็ต้องไปปรับจูนกันต่อไป สำหรับข่าวต่อมาครับคริสเดวิดครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับชื่นชมผลงานของอดิมันลูกแมนนะครับแล้วก็เคเลซี่เฮนาโซครับที่ช่วยกันยิงประตูคนละหนึ่งประตูให้กับเลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะมิลวอล สองศูนย์ ในศึกคาราบาวครับรอบสามอดิมาลาลูกแมนครับสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ทั้งเรื่องของการฝึกซ้อมและเรื่องสภาพจิตใจของเขานั่นคือไฮไลท์ที่แท้จริงและวันนี้นะครับเขาได้รับรางวัลเป็นประตูที่สามารถทำได้เรามีโอกาสไม่กี่ครั้งดังนั้นเราจึงทำงานกันอย่างหนักเพื่อโอกาสนั้นเนี่ยจะได้เป็นของเรามันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมสำหรับอดิมาลาลูกแมนอีเฮนาโซก็สามารถทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเซตจังหวะแรกได้ดีและจากนั้นเขาสามารถจบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดการเล่นโดยรวมของเขาได้สามารถทำได้ดีมากและมันเป็นการสร้างผลงานด้วยการยิงประตูซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอสำหรับกองหน้าเดวิดได้กล่าวทิ้งท้าย ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ